หนูไป
หวายทอดกรอบดีกว่า
แต่แม่เอาหนู
เอาไหม
ขยำเกลือ
ไปด้วย
ยืนจอง
เนี่ยโอ้โหให้อาหารปลา
อาทิตย์มานี่เลยค่ะ อาทิตย์มานั่งนี่เลย
แม่ที่ดูนี่
เออเออโอ้โหเต็มเลยอ่ะ
แม่ที่ดูนี่
โอ้ยเต็มเลย เต็มเลย
ป๊าป๊า ทีแล้วป๊าป๊าไปไปซื้อขนมปังอ่ะ
ค่ะ
แล้วป๊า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 วันนี้ปลาตาย
มันกลัวเลย
วันนี้ปลาตาย
มันกลัวแล้วมองเลย
โอ้
ไหนนาง อืม มากเลย อุ้ยเยอะมากเลยว่ะ
เถิบมานี่นะน้าเถิบมานี่มานี่นะหนู มาเอาพอก่อนก่อนพอก่อนมานี่มาเอาปูถอยไปนู้น ให้น้องมานั่งนี้
ทำไมอ่ะจะนั่งนู่นเหรอ
มา มาน้านั่งน้านั่ง
มีมีคน
เออมันมีที่กันนี้หน่อยไง
มัน มันจะโยนไม่ได้ไง
อืมแต่โยนไม่ได้ป่ะนั่งนี่ป่ะล่ะเนี่ยนั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวโยน
มันจะโยนไม่ได้
เดินไม่ได้เหรอ
ตรงนี้
อืม
อ่ะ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 
มันติดนี่
นั่งได้เนี่ย
นี่
อ่ะอ่ะ
มามามา
อ่ะไปก่อนไปก่อนไปก่อนลูกไป
นั่งนี่แหละมา
มันมีที่กั้นไงอ่ะโอเคไปก็ได้
อืม
นี่ตรงนี้
เดี๋ยวข้อมือ ข้อมือแป๊บแล้วข้อมือแป๊บมา
เหรอ โอ้ย
แต่หนูไม่อาหารอันนี้
เอาเอา
อะไรอ่ะเอาอย่างปังอ่ะได้ได้ได้
โอ้ยอย่าหล่นอย่านั่นนะลูก
มา
บิดมากมั้ง
ฮะ
เมื่อกี้บิด
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวออกก่อนลูกเดี๋ยว
โอ้ย
เอานั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน ตามบ้านนี้เสีย
เอามานั่งนี่ มาแทนหนูนี่หนูนั่งกับหนู
อืมก่อนนะ ได้ได้ได้
เอาใส่กระปะ
โอ้ย
เอาโยน
ให้อะไรเงี้ยให้โยน
โอ้
เออทีละน้อยลูกอุ้ยอุ้ย
ยอุ้ย
กินต่างคนไปแล้ว
เออแย่งกันอ่ะ
เราแยกกัน
แย่งกันเอาทีละคำเอาทีละคำทีละคำ
โยนไกลๆ
อุ้ยไม่เห็นเลย
เด็กๆออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยโยนไกลๆลูก
เดี๋ยวดูใกล้ๆยกใกล้ๆดูใกล้ๆเอาไปยกใกล้ๆ
โยนไกลๆโยนไกลเออนั่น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 
เอ องี้แหละ
แย่งกันใหญ่เลยอุ้ยตัวนั้นได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยหวายด้วยหวายมาด้วย
แต่แต่แต่ถ้าเรือมา ถ้าถ้าถ้าเรือมากินอ่ะ ถ้าเรือมากินของปลา ถ้ามากินของปลาเลย
มาค่ะ ตัวใหญ่ด้วยนะใกล้
กระป๋องเท่าไหร่พี่ติ๋ง
ไหน
เนี่ยกระป๋องเนี่ยพี่ติ๋งขาย
เขาทำบุญเฉยๆ
พี่ใหญ่
อุ้ยมันสีเหลือง
กระป๋องเท่าไหร่พี่ใหญ่
มันมีสีเหลือง
ยี่
ฮะ
อืมทิพย์ไง
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงทิพย์มาไปไอ้นั่นเลย
สีเหลืองอยู่ไหน
สีเหลืองนั่นไงท้องมันสีเหลืองไงอาจโยนไปเถอะเดี๋ยวท้องมันสีเหลือง
ท้องสีเหลืองไหน
อ๋ออ่ะอ่ะโยนไหม เดี๋ยวมันแย่งกันท้องมันเป็นสีเหลืองนั่นไงนั่นไงท้องเป็นสีเหลืองเห็นไหม
เนี่ย เป็นเหมือนเอ็นเลยเนี่ย
มันเป็นสีเหลือง
เอ็นอักเสบ เอ็นแบบเอ็นพลิกเนี่ยเหรอ
เออเมื่อกี้แบบ
ไว้ทางพระตัว
เหรอ ไม่แล้วเอาของ
ป้าวา
ของ
ไม่ท้องฟ้าโต
เอามาก่อน
ท้องเขาโตเดี๋ยวเขากินอาหารเยอะอยู่ไกลๆเออน่ะเอาเดี๋ยวดูญาติทิพย์นะ
เขาเอา พวกอะไรมาเนี่ย
นี่เนี่ยนี่
ดู
นี่
โอ้โห
โอ้ย
กระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดเลย
อุ้ย
โอ้โหทิพย์อยู่นู่นนี่นู่น
อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
กระโดดกระโดด
โอ้ยตรงนี้ขึ้นเพียบเลย
กระโดด โอ้โห
อืม
อืมอันเน็ตเอามั่งเน็ตเอามั่งอุ้ย ท้องเหลืองเลย